สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอาทิตย์สุดสัน Happy Sunday อยู่กับพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนและดิฉันณัฐสรเลิศเตชะสกุลค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านคะจำได้ไหมคะสัปดาห์ที่แล้ว เราพูดถึงปัญหาการประมงของไทย และท่านก็เสนอทัศนะว่าเอ๊ะปัญหานี้เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องให้ทหารเรือสิเป็นคนแก้ ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะ ให้ทหารเรือเป็นคนแก้จริงๆค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้อำนาจในมาตรา 44 แต่งตั้งพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นผู้บัญชาการในการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายแล้วค่ะท่าน
ถูกทาง
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าเอาทหารบกไปลงเรือก็จะเป็นแบบโจโฉ
ค่ะ
ยกกองทัพเรือไปตีขงเบ้ง เอากำลังทางบกลงเรือ
ค่ะ
เรือมหาศาลมาก300ลำขงเบ้งมีเรืออยู่ 30-40 ลำเองไม่ต้องใช้สักลำหนึ่ง
ค่ะ
เอาฟางผูกเรือจุดไฟแล้วปล่อยให้ไหลไป
ค่ะ
โจโฉแตกทัพเรือ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น กองทัพเรือเนี่ยย่อมรู้ดี
ค่ะ
สมัยผมยังเป็นนายทหารเด็กๆอยู่เรือเนี่ยทหารเกณฑ์เนี่ยก็จะมาจาก ที่ชายทะเล อย่างสวนเรือเนี่ย พอเรือสวนกับเรือประมงเราส่องกล้องเสร็จก็บอกว่าเอ้ยเรือบ้านใคร พวกทหารเกณฑ์บ้านผมบ้านผมบ้านผมก็โบกอ่าวมาเอาปงปลาขึ้นมาให้กันอะไรเงี้ยเราก็จะนั่นกันตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะเป็นทหารเรือได้หมายความว่าบ้านต้องอยู่ใกล้กับทะเลด้วยถึงจะเป็นได้อย่างนี้เหรอคะ
นะครับ ที่เกณฑ์ทหารเรือเนี่ยจังหวัดชายทะเลเลยแต่ส่วนมาเป็นนักเรียนจ่าหรือนักเรียนในเรือนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยก็สอบเข้าก็ต้องมีว่ายน้ำด้วยครับว่ายน้ำก็ว่ายน้ำสมัยก่อนก็เด็กก็ว่ายแม่น้ำเจ้าพระยาตอนผมไปสมัครเข้าเรียนเป็นประดาน้ำก็ต้องมีการสอบว่ายน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ซ้อมว่ายที่นี่แหละครับ คลอง ตรงข้างๆ
ค่ะ
กองทัพเรือ
ค่ะ
สมัยก่อนน้ำยังใสนะผมเป็นเรือโทไปสมัครว่ายสบายเลยนะครับว่ายสบายเขาบอกตอนนี้ขืนโดดเข้าไปดิขึ้นมาแล้วเรียบร้อยโรคผิวหนัง
ค่ะ ใช่แบบเผลอๆน้ำเข้าจมูกเนี่ยเป็นไวรัสในสมองอีก
ครับ โอ้โหแย่เลยสมัยก่อนว่ายได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีปลายังมีอะไรอยู่เมื่อเป็นเรือโทก็น่าจะสักปี16นะครับ
ค่ะ
ก็ซ้อมว่ายกันในนั้น
ค่ะซึ่งก็จากข่าวต่อเนื่องนะคะบอกว่าศูนย์บัญชาการการแก้ไขทำประมงผิดกฎหมายเนี่ยเรียกตัวย่อว่าสปมผ.ค่ะก็ พลเรือเอกไกรสรเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าผมมั่นใจว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาได้เสร็จทันภายใน6เดือนตามที่ EU ได้กำหนดแต่จะทำให้ประเทศไทยหลุดจากใบเหลืองหรือไม่นั้นผมไม่ได้เป็นผู้ตัดสินเพราะทาง EU จะต้องมาประเมินกันอีกครั้งอย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหายังไม่จำเป็นต้องใช้มาตรา 44 มาบังคับใช้แม้ว่าจะเป็นเครื่องมือช่วยให้การปฏิบัติงานได้เร็วขึ้นก็ตามค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเงื่อนไขของ EU ที่จับจ้องเนี่ยมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะคะ คือ 1 เรือจดทะเบียนถูกต้องหรือไม่ตลอดจนการติดเครื่องมือ VMS 2 คนซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการปกครองและกระทรวงแรงงานเพื่อจดทะเบียนแรงงานประมงตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 30 เมษายน 3 เครื่องมือที่ใช้ในการประมงต้องถูกต้องและ 4 สถานที่ทำการประมงโดยสบมผ.จะตรวจสอบทั้งเงื่อนไขนี้ดูว่าครบหรือเปล่าแล้วก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปค่ะ
เนี่ยถูกทางแล้วครับเพราะว่า
ค่ะ
เรือในทะเลเนี่ยไม่มีทางที่จะหลุดตา กองทัพเรือไปได้เพราะกองทัพเรือเนี่ยมีทั้งเครื่องบินมีทั้งเรือลาดตระเวนมีทั้งเรดาร์ที่จะตรวจนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยให้ท่านไปนะถูกทางแล้วเดี๋ยวแก้ทีละอันแล้วก็ตรวจสอบทีละ ลำดับขั้นตอนนะครับทีละ
ค่ะ
step step step
ค่ะ
เรื่องสำคัญนะครับวันนี้เราฝากไว้กับผบ.ทร.ไกรสอนเคยร่วมงานกัน
ค่ะ
ก็ ไกรสอนก็เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วยังไงทำให้เต็มที่นะเพราะว่า
อืม
ถ้าเราโดนใบแดงเนี่ยพูดได้คำเดียวว่าอิบอายเลย
อืมค่ะ
เพราะว่าเราส่งออก ทะเลเนี่ยหรือประมงเนี่ย
ค่ะ
เป็นอันดับหนึ่งของโลกปลาทูน่า
อืมค่ะ ค่ะ
ข้าวพังภาพไปแล้วข้าวพังยางพังน้ำมันปาล์มพังทุกอย่างพังหมด
ค่ะ ค่ะ
ก็หวังว่าทหารเรือเชื้อไทยใจองอาจต้องทำให้ได้
ค่ะ
นะครับต้องทำให้ได้
ค่ะ
รีบเช็ครีบตรวจสอบเลยตรงไหนผิดเอาเลยนะครับเอาให้มันถูกต้องจะได้หลุดไม่ใช่แบบไอเคโออีตาปจินแกก็ยัง
ค่ะ
มังงุมมังงาหลาหันรีหันขวางตีลังกาเดินหน้าถอยหลังเป็นสารวันติดชึ่งอยู่เงี้ยเสร็จนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดีมาก
ค่ะ
ยังไงก็ยังมีตังเข้าประเทศเรื่อง ประมงนะครับทำให้ดีช่วยกันครับ
การประมงค่ะ ค่ะก็เป็นกำลังใจจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
ครับแล้วก็ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ฟังกันนี้เรา
อืม
ติเพื่อก่อใคร่จะไปว่าท่านไอ้ผมนะโดนข้อหาอยู่แล้วว่า
ใช อืม ค่ะ
เรียกให้เขามาปฏิวัติก็ยังแก้ไม่หลุดอยู่เนี่ยแล้วเรื่องอะไรจะมาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับท่าน
อืม ค่ะ ค่ะคือเราติงเพราะว่ารักน่ะอยากเห็นประเทศเดินหน้าแล้วก็คิดว่าท่านก็น่าจะช่วยเหลือประเทศได้
โอ้แล้วไอ้ลูกน้องเซ่อๆบ้าๆโง่ๆเงี้ยท่านอย่าเอามาปะโตมันเฟอะฟะ
ค่ะ ค่ะ
เสียท่านด้วย
อืม
นะครับเราก็พยายามบอกพยายามบอกพยายามบอกเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็เรื่องนี้ไปเรื่องเนี่ยเหลืออีตาปจินอีกอีตาปจินนี่ขืนอยู่ต่อไปแล้วผมดูอาการแล้วประเทศจะโคม่าเพราะว่าแกจะ
ค่ะ อืม
จอมโปรเจกต์
ใช
แล้วก็ทำโปรเจกต์เลอะเทอะนะครับ
่ ค่ะเมกะโปรเจกต์ตลอดสำหรับ พลเอกประจินจันตองนะคะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเมื่อกี้ท่านกำลังพูดถึงเรื่องปัญหา ICAO
ครับ
ค่ะเขาก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็อาศัยมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนะคะเพื่อจัดตั้งคณะกรรมการ1ชุดที่จะทำหน้าที่แก้ปัญหาประเทศกรณีองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO ลดอันดับมาตรฐานของไทยนะคะโดยอาจจะต้องมีการจ้างบุคลากรจากต่างประเทศที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยงานเนื่องจากบุคลากรของไทยเท่าที่ตรวจสอบอาจจะยังไม่ผ่านหลักเกณฑ์ที่ ICAO ได้กำหนดไว้นะคะซึ่งเงื่อนไขนะปัญหาหลักๆก็มีทั้งหมด 8 ประการด้วยกันค่ะตามการวิจัยของ ICAO นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะตามชาร์ตนะคะว่าแต่ละปัญหาเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างค่ะ
8ข้อมีเรื่องอะไรบ้างครับคุณโย
ก็เรื่องแรกนะคะในด้านกฎหมายและระเบียบต่างๆค่ะไม่มีระบบกำหนดให้ทันสมัยไม่มีข้อบังคับกำกับดูแลความปลอดภัยให้ผู้บริการด้านหน่วยงานและหน้าที่การกำกับความดูแลปลอดภัยผลประโยชน์ทับซ้อน 3 ด้านการออกใบอนุญาตผู้ประจำหน้าที่เจ้าหน้าที่เทคนิคไม่เพียงพอ 4 ด้านปฏิบัติการบินของอากาศยานอุปกรณ์สนับสนุนไม่ครบถ้วน 5 ด้านการอนุญาตรับรองให้อำนาจหน้าที่ไม่มีการรับรองคุณภาพข้อมูลและกระบวนการรื้อถอนสิ่งกีดขวาง 6 ด้านการทำหน้าที่ติดตามกำกับดูแลไม่มีกระบวนการติดตามตรวจสอบ 7 ด้านการดำเนินการแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยระบบการวิเคราะห์ข้อมูลไม่เป็นรูปแบบเดียวกัน 8 ด้านข้อบกพร่องที่มีนัยยะสำคัญต่อความปลอดภัยคือกระบวนการรับรองผู้ดำเนินการเดินอากาศมีปัญหาและการไม่มีหลักเกณฑ์การขนส่งสินค้าอันตรายค่ะ ก็เป็น 8 ข้อ
ที่ผมเป็นห่วงมากไม่
ค่ะ
เหมือนอย่างประมงแต่ประมงเนี่ยจะคอยติดตาม
ค่ะ
แล้วจะแจ้งไปให้ไกรสอนเขา
ค่ะ
นะครับจะดูแต่ว่าเรื่องเครื่องบินเนี่ยผมเป็นทหารเรือก็ดันไปรู้เรื่องเครื่องบินแย่เพราะว่าตอนเป็นประธานกรรมาธิการคมนาคม
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าไปทะลวงการบินไทยการไทยอ่ะโยดูนะครับ
อืมค่ะ
เนี่ยแกมามัวมางมมางาหลายังไม่มีสักข้อหนึ่งเวลาก็หมดไปเป็นไงครับ
ค่ะ
airline ดิ้นปลดล็อกถูกห้ามบินเหมาลำจอดนิ่งหมดเวลาผ่อนผัน
อืม
แย่แล้วนี่ครับเขาบอก airline ระส่ำหนักเร่งทบทวนมาตรฐานความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
รับมือใบอนุญาตใหม่
อืม
อันนี้ต้องบอกได้คำเดียวว่า งีกระรอกงีกระรอกก็งีกระรอกก็แปลว่าเจ๊งกระบงนะครับอ้าวมาดูอีก
อืม เจงก็บอก ค่ะ
เลิกขายตั๋วไปแล้วนกสกูต
อืม นกสกูตปรับทัพระงับขายตั๋วบินเข้าญี่ปุ่น
เงียบร้อย เรียบร้
อืมทั้งที่จริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่คนไทยบินไปมากที่สุด
อยเรียบร้อย ไปมาก เมื่อตอนสงกรานต์อันดับหนึ่งแต่ว่าหยุด 5 วันนี้เดี๋ยวจะดูว่า
ค่ะ อืม
เงินออกมากกว่าเงินเข้าแล้วจะยังไงเรียบร้อยหมดแล้วครับต้องไปจ้าง
ค่ะ
สายการบินอื่นมาแล้ว วันนี้อิตาปจินยังหันเลียงขวางนะ
ค่ะ
ใครสอนเขาบอกแล้วปั๊บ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 ไอ้นี่ว่าไม่ทันแล้ว 6 เดือนไม่ทันอาจจะ9
อืม ค่ะ
9 ไม่ทันอาจจะ9
อืม
ปีหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่รู้อิตาปจินแกเฟอะฟะจริงๆ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามารอดูว่าคณะกรรมการที่นายกจะใช้มาตรา 14 ในการแต่งตั้งเนี่ยจะมีใครกันบ้างดีไหมคะ
ได้นะครับแล้ว
น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าน่าจะคลอดออกมาแล้วสำหรับชื่อนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าว่ากันแล้วก็ ดูนะครับอีตาปจินแกเนี่ย
จะไปอยู่ตรงส่วนไหน <chuckles>
โอ้แล้วแกเฟอะฟะนะครับ
ค่ะ
การบินไทยเนี่ยเขามีประชุมผู้ถือหุ้น
อืม
แกก็เฟอะฟะไม่รู้เรื่องอะไร
ค่ะ
เนี่ย ผมจะบอกให้คุณโยฟังว่าการบินไทยเมื่อตอนประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกขาดทุน2 ปีซ้อน
อืม
ปีแรกขาดทุน 15,573 ล้านคือ
ค่ะ ค่ะ
2557 ปี 2556 12,000 ก็คือปีที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
16,000 ล้านก็เอาตีซะตรงๆปีก่อนนี้
ค่ะ
12,000 ล้าน 2 ปีเกือบ 30,000 ล้าน
อืม
เอาอะไรบริหาร
ค่ะ
ชาวบ้านเขาพูดหยาบ
อืม
โอ้โหผมพูดไม่ได้เดี๋ยวเราผู้ใหญ่
ค่ะ
วันนี้เนี่ยยังไม่เป็นโลไม่เป็นพาย เรื่อง ซื้อน้ำมัน ล่วงหน้าในราคาบาร์เรลละ85
อืม
เหรียญเนี่ยยังตอบปัญหาชาวบ้านเขาไม่ได้เลยว่าขาดทุนเดือนนึงเป็นร้อยล้านเนี่ยจะแก้ยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะไปเอาพนักงานออกแล้วมันแก้ได้ไหม
อืม
หมดเส้น ยุติเส้นทางบินมันแก้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวเปิดเละเทะเลยนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าผมบอกว่า
ค่ะ
บริษัทการบินไทยก็ต้องออกหุ้นกู้อีก 5,000 ล้าน และเอาตัวเลขเบาๆไปไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเวลามันน้อยการบินไทยถลุง งบจ้างที่ปรึกษา20 ราย
อืม
มากกว่า500 ล้าน
โอ้โฮ
จ้างไปหาพระแสงของเฮาด้ำยาง
20 ล้าน500ล้าน
500 ล้านอ้าว
ตกลงรายละเท่าไรคะเนี่ย
ก็เนี่ยคุณเอาแล้วกันบรรลัยไหมและจ้างไปแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เฉพาะโครงการเดียวคือ IT Transformation ค่าใช้จ่ายที่ปรึกษาสูงถึง 298.5ล้านเกือบ300
อืม
ล้านแล้ว
ค่ะ
ตัวเดียวเกือบ300 ล้านถามว่าอะไร อะไรและอีกโครงการหนึ่งจ้างที่ปรึกษาเปลี่ยนเครื่องบิน747เป็นเครื่องบินส่งสินค้า ใช้เฉพาะค่า ที่จะ convert หรือเปลี่ยนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
1,700 ล้าน แล้ว 1,700 ล้านเนี่ย
อืม
จะต้องคุ้มทุนในอีก4 ปี
ค่ะ
ดูว่าดีไหมอีก4 ปีแต่ขอโทษนะครับไอ้เวรตะไล
อืม
เครื่องกำลังจะปลดระวาง
อืม
ขณะนี้ขาดทุนแล้วในเครื่องนี้กว่า 4,000 ล้าน
ค่ะ
และเอาอีกที่ผมตามจับ Airbus A340 500 ค้างอีก4 ลำซื้อมา9 ลำ
ค่ะ
ทั้งโลกมี34 ลำ
ค่ะ
ไม่มีประเทศไหนเขาใช้
อืม
เพราะเป็น เครื่อง4เครื่องยนต์เท่าจัมโบ้
อืมค่ะ
จัมโบ้ขนคน400ฝ่า
ค่ะ
ไอ้บ้านี่ขน212 เอ๊ะแล้วทำไมขายเขาลือกันว่าลือ
ค่ะ
ข่าวลือนะครับว่าไอ้ตระกูลใหญ่เนี่ยที่มันหนีไปอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาบอกพี่น้องมันเป็นเอเย่น
อ
มันขายเอาคอม
ืม ค่ะ
ผมทำการสอบสวนเองเลย
ค่ะ
ก็ไล่ไปถึงตอนนั้นสภาพัฒน์นี่แหละไอ้ก
อืม ค่ะ
บคือท่านอัมพลกิติอัมพล
ค่ะ
เพื่อนน้องชายเองแต่เราไม่ฟังเสียงไม่ว่าจะเพื่อนน้องพี่เป็นเพื่อนกันพี่ชายก็พลเรือเอกธนิตกิติอัมพล
ค่ะ
เกษียณไปแล้วก็ได้เป็น ดูแลองค์กรอิสระที่เรียกว่าองค์กรมหาชน
อืม ค่ะ
เอาก็มึงไอพี่น้องดูแลเอ้าสนุกกันใหญ่
ค่ะ อืม
อนุมัตินายธนงทิพยะ เป็นประธานการบินไทยและเป็นประธานสภาพัฒน์ด้วย
อืม ค่ะ
อนุมัติ เขาบอกว่าผู้โดยสารต่ำสุด ต้องเกิน300และไอ้เครื่องบ้านนี้ได้200บินมากขาดทุนมากบินน้อยขาดทุนน้อย
อืม ค่ะ
กรุงเทพลอสแอนเจลิสและกรุงเทพนิวยอร์กขาดทุนปีละ 5,000 ล้านแล้วถามว่าวันนี้เนี่ยบอกเอาไปขายเนี่ย4
อืม
ลำประเทศแมวที่ไหนก็จะซื้อเขาก็กระอักเลือด
ค่ะ อืม
และจอดเฉยๆ
ค่ะ
ก็เจอไปปี100 กว่าล้านเพราะว่าค่าเสื่อมโอ้อ้าวแล้วยังไงและขณะนี้ไปถือหุ้นนกแอร์อยู่
อืม
39% ถือหุ้นใหญ่ด้วยแต่ไม่เข้าไปบริหารเอ้า
ค่ะ อืม
ปรากฏว่า นกแอร์ไปรวมกับสกูตบริษัทของสิงคโปร์เป็นนกสกูตใช้เงินลงทุน
ค่ะ
2,000 ล้าน
อืม
และให้บริการเส้นทางเดียวกับการบินไทย
ค่ะโอ้
ไอ้เวรเอ้ย
อืม
ไม่ต้องตอบปัญหาแล้วนายจรัมพรตีหน้าหล่อไปไกลๆเลยพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ
อืม
เป็นการตั้งสายการบินมาแข่งกับสายการบินแม่
ค่ะ
และเป็นการระบายเครื่องบินเก่าของสิงคโปร์แอร์ไลน์มาให้บริการ
อืม
ไฟหรือเปล่าไฟหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เห็นไหมครับเนี่ยแล้ววันนี้อีตาปจินแกก็เป็นอดีต
พอ
ประธาน การบินไทย
ค่ะ
อดีตผู้บัญชาการอากาศ
อืม
รุ่นน้องก็รุ่นน้องเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายเสเขาไอ้ไบสนิทกันบอกโอ้โหบอกไอ้ไบเอ้ยลูกพี่คุณนี่มันทำไมถึงมัน ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ค่ะ
โอ้ยเป็นผมอย่างเงี้ยไปปลูกถั่วขายดีกว่า
อืม <laughs> อีกสักหนึ่งเรื่องไหมคะสำหรับพลอากาศเอกประจินจั่นตอง
เอ้า ครับ
อันนี้เรื่องสายการบินนี่ก็ดูจะไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่แต่เรื่องที่กำลังจะคืบหน้าค่ะเรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะพลอากาศเอกประจินจั่นตองก็เปิดเผยค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีคำสั่งเร่งให้โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆนอกจากนี้รัฐบาลยังมีแผนเร่งผลักดันรถไฟกรุงเทพประดังเบซาซึ่งเขาก็บอกว่าสายข่าวจากกระทรวงคมนาคมเนี่ยบอกว่ามีบริษัทเอกชน
ครับ
ที่แสดงความสนใจลงทุนทั้ง3เส้นนี้อยู่3บริษัทค่ะท่านอยากทราบไหมคะมีบริษัทอะไรบ้าง
ครับ 1 CP
ใช่ 2 เลยค่ะ
2คุณเจริญ
ค่ะ3 BTS
3ไม่รู้ อ๋อ
ค่ะคือ1เนี่ยกลุ่มไทยเบฟ